แล้วสุดท้ายเขาเอากระสอบทรายมาวางฉันก็ยังมองอยู่ว่า เว้ยกระสอบทรายมันจะไปได้อะไรล่ะเดี๋ยวถ้าสมมติน้ำมันขึ้นเหนือกระสอบทรายมาก็แย่แล้วเพราะอย่างบ้านพี่เพอที่เอ่อสุขาสามอ่ะ นางก่อกำแพงขึ้นมาแบบเมตรห้าสิบเลยมั้งเพื่อไม่ให้น้ำเข้าบ้านอ่ะ เวลาจะขึ้นเข้าบ้านต้องมีบันไดปีนเข้าไป
มันก็ท่วมสิ
แล้วสุดท้ายคือไงไหมไม่ท่วม
มันขึ้นตามท่อ
เขาก็แค่ยกกระสอบทรายเก็บบ้านฉันฉันต้องไปนั่งลอกดินน้ำมันเหนื่อยมาก
น้ำจะขึ้นตามท่อ
แล้วพอลอกดินน้ำมันเสร็จปุ๊บมันยังเหลือคราบเหนียวๆอ่ะ
ฉันไม่ออกด้วย
เออแล้วมันเช็ดไม่ออกฉันต้องไปจ้างคนมานั่งเอาแบบไอ้พวกแบบอะไรอ่ะพวกน้ำมันที่มันใช้ลบอย่างเงี้ยเอามาโอ๊ยวุ่นวาย
วันนี้วันนี้คลิปสองทุ่มน่ารัก จะจำวันที่แบบว่าเขามาเปิดหนังสือดูนะแล้วอัญญาก็คือให้แบบทายตัวไอสัตว์อะ
จำไม่ได้
แล้วอัญญาตอบไม่ได้อัญญาทำหน้าเงี้ยอืม
อ๋อจำได้แล้ว
อื ม จำได้ไหมลูก อืม
ไม่ได้
ฮะจำได้ไหมคะ
เนี่ยเอาว่าครบคันเนี่ยเอ่อบีมเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดขาลูกหน่อยดิ
ไม่ได้ แต่แต่เมื่อกี้ฉันฉันทำแล้วฉันทาแล้วเออทำแล้วแล้วก็เช็ดแล้วก็เมื่อกี้มันมาอีกสองสองปุ่มไงโอ๊ย
ฉันทำแล้วเหรอโอเคโอเค
ทายายเขาละ
ไอ้ยะ
อย่าลืมดูนะครับเตะฟุตบอลกับรีซอร์และอาเกส
แบริ่งแน่นอนครับแปลว่าอะไรแบริ่งท่วมเหรอแบริ่งท่วมไหมบีมปีห้าสี่
อันไอวา
แต่ว่าศรีนครินทร์มันท่วมอยู่แล้วเนาะ
ไอวากินอะไร อัญญาอัญญามีถ้วยอัญญา
แถวนี้ไม่ท่วมนะ บางนา
อัญญามีถ้วย
ไม่ค่อยท่วมเอางี้ดีกว่าไม่ไม่ค่อยท่วม
มีถ้วยมีถ้วยมีถ้วย
เออท่วมก็ท่วมแบบนิดนึง
ไม่ค่อยท่วม
ตะตุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตรงโซนเธอไม่ท่วมแต่ว่าถ้าเกิดไปทางแบริ่งหรือลาซานข้างในอ่ะมันจะท่วม
พอดีบ้านเราอยู่ข้างๆที่รับพื้นที่รับน้ำขนาดใหญ่ ระดับหนึ่ง
<laughs> จริงเหรอวะ
จริง
แล้วเรายังไงเราก็เอาติดเครื่องสูบน้ำสูบไปทางนู้น
ท่วม คือมันอยู่ตรงข้างๆคลองใช่ป่ะน้ำมันก็จะแบบ
แต่เราเห็นคลองก็คือ
ขึ้นมาจากคลอง
น้ำขึ้นชนะเลิศทุกทีเลยนะ
อืม
ไม่ต้องรอใครเลยอะ
ปริมมาปริม
คลองมาก่อน
แต่ตอนนี้เขาก็ลอกท่อกันแล้วนะไอ้ลอกคลองคุยคลองอะไรพวกเนี้ย
อ่ะ ขออนุญาตพูดคุยกับทุกคนแทนวิ่งตามลูกแล้วนะเหนื่อยไม่ใช่อะไร
ลอกลอกคลองกันหมดแล้วตอนนี้
เธออย่าเพิ่งหนีไปนะคุยกับฉันก่อน
ป้านุไปไหนป้านุเห็นไหมเนี่ย
คุณตั๊กกะแตนส่งมาหนึ่งร้อยดวงนะคะอ๋อลดลงไปร้อยหนึ่งเลยอ่ะร้อยอ่ะ
อัญญา อัญญาโนโน มาแล้วป้านุ มาอะไรเนี่ย
คุณดวงหรือไทยนะคะส่งมาสิบดวง ปีห้าสี่น้ำท่วมค่ะอ๋อน้องกิ้ง ทรายไม่ควรค่ะถ้าระบายน้ำอุดตันเพราะทราย เขาพ่อจะมีคลิปพี่ชายตัดผมไหม
พี่ใจร้องกินข้าวกันมาพี่ใจร้อง
มีแต่ว่า ไม่ค่อยได้ถ่ายอ่ะครั้งเนี้ย
แกงเก็บไว้ก่อน
อ่ะดูไหมอยากดูไหม <laughs> แต่ถ่ายแบบสั้นๆนิดๆหน่อยๆเพราะว่าคิดว่าแบบคนคงเบื่อกันแล้วเพราะว่าดูกันบ่อยแล้ว แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ตัดอะไรแบบวิวิลิสมาหลา อยากดูไหมอยากดูเดี๋ยวลงให้ ถ้ามีเวลาว่างจะจะตัดให้
เดี๋ยวนี้อ้อยเห็นเป็นที่กันน้ำแบบ ที่เป็นเหมือน barrier อะแผ่นเดียวอะเป็นทรงแบบตัว L อะ น่าถ่ายมากเลย คุณดามส่งมายี่สิบดวงนะคะคำพ่อตัดผมโอป้ามาก
They will sing a little.
อัปป้ามาก
Hey, I'm not a patient.
เปิด F กระเป๋าหน่อยค่ะ กระเป๋า
But you are a patient.
อุ้ย
You come to me.
ฮึบหันกลับมากระเป๋า ฮึบ ฉันใส่ของแน่นมากจริง มันมีใส่ของเยอะมาก ใส่ของเยอะมากแต่ว่าเวลายกขึ้นมา กระเป๋าจะแบบ ไม่มีท้องช้างเลยเห็นไหมเพราะว่า เราใส่ เขาเรียกอะไรตัวดาม
อืม
ดามก้นกระเป๋าเอาไว้ แล้วก็มีช่อง ข้างหลังสามช่องอย่างนี้นะคะแล้วก็มีข้างๆข้างละช่องอันนี้เสียบแก้วน้ำได้เลยนะเสียบขวดน้ำได้ นี่เสียบขวดน้ำได้ นี้เลยแล้วก็ ข้างในก็จะมีช่องเล็กๆอีกหนึ่งช่องนะคะก็เป็นช่องเก็บของเยอะมาก ก็คือทำตามจริต คนทำแหละพี่ออยเป็นคนชอบถือถุงผ้า มันไม่ต้องระวังมาก ขายเสื้อวันไหน เสื้อไหน Happy Everyday ยังไม่มีกำหนดนะคะแต่ว่าเร็วๆนี้แหละ อาจจะสิ้นเดือนอะไรเงี้ย นุ่งการใช้น้ำเกลือล้างแล้วจะไม่คันค่ะ นะคะกระเป๋าเท่าไหร่จริงๆยังไม่ได้ ยังไม่ไปรู้เลยว่าทุนเท่าไหร่ มันมีของสูตรความผอมได้ไหม เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังกุ้มใจกับตัวเองอยู่เลยอ้วนขึ้นตั้งเยอะ เอลิซ่าอยากรู้ว่า what snack ที่ออยกินอยู่ This is a crispy pork Crispy pork อร่อยนะ เอลิซา yummy
รับหิ้วบอกเอลิซ่ารับหิ้ว
อืม
อะไรอ่ะหนูเอาอะไรลูก
เอาอะไรคะ หนูอยากได้อะไรคะ มานั่งกับพ่อไหมเอาไหมคะ เอาอะไรคะ เอาหมูฝอย <laughs> ในมือยังมีกล้วยอยู่เลยจะกินหมูฝอยนี่
ว่า
มานั่งกับพ่อมา มามา คุณอัญญาคุณอัญญาลีน
อืม
ไหนกินกล้วยสิอ่ะ กินกล้วยอร่อยไหมคะ
มาน้องโบช่วยไหมคะ
พ่อป้อนให้
มันเปิดมันกินได้อีกดูข้างในมันเหลือนิดนึง
ไม่เอา
ไม่เอาจะกินหมูฝอย
ไม่เอาพี่เอวานี่ พี่เอวา
ป้อนหมูฝอยเขาหน่อยเร็ว
พี่เอวาเอาอีกไหมคะไม่เอาแล้วโบทิ้งแล้วนะ
ป้อนหมูฝอยเขาหน่อย
เอาไหมคะ
แบบนี้
เออ รู้แล้ว
เอาอันนี้อันนี้นี่
ยา
ที่รัก
ฮะ
ถ้าไม่มีอะไรก็แยกย้ายเถอะ
อืม โอเค คนมันน้อยลงเรื่อยๆเนาะ
อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันต้องขอตัว
ไปไหนกันเรา มาเสร็จรู้ว่ากินข้าว
เพลงนี้ของใครนะ
ไม่รู้เลย ลองซะไม่รู้เลยอะ
อ๋อของนี่ ที่ที่
มันไปเอาอีกแล้วนะเนี่ย เอาจานมาทำอะไรล่ะลูก
ที่ร้องเนี่ยเพราะน้ำตาฉันมีค่า หากจะลังต้องเหตุจำเป็น
โอ้ย เอาดิ
ไม่อาจลังเคยไม่เคยฟังเหรอ
มีการเอาขึ้นมาไว้ข้างบนนี้ด้วยนะ
พี่ตั๊กเหรอ
พี่ตั๊ก
พี่ตั๊กสิริพรอยู่ยอด
ไป
โอ้
ถอย
ฝอย
ไป
ไอวามาขออะไรคะ
ไอ
เอาอะไรคะ
ฝา
ยาน่าจะหมดแล้ว
ฝา
ไอ้ไอ้วาจะหมดแล้วจุยจุยอ่ะ
อ่ะโอเค
อันนี้ไหมลูกกล้วยไหมเอากล้วยไหม
ไป
ไม่เอา
อันนี้ไม่ให้ รับดีๆ โอเค
ไอ้วา
เฮ้ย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 
อะไร อุ้ยตกใจหมด
ไอ้วากินจุ้ยก่อน
ก็มันน้ำปลานะ
พริกด้วยไง
โอเคทุกคน ไปละ มีคนช่วยตอบแล้วว่าตักลีลา
จิ้งจก จิ้งจก
ใช่เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย จิ้งจก
จิ้งจก
ขออีกแป๊บ
ไอวาแบบว่า
เอา
กินจุ้ยเก่งมาก
ที่
กล้องมัว เห็นเหมือนกันแหละแป๊บนึงนะทุกคนขอโทษที อ่ะ ดีขึ้นไหม
มาพี่ใส่ลุงมาเร็ว
อืมอ่ะดูอัญญาอ่ะไปแล้วอัญญาค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆหน่อย
อัญญา bye bye สวัสดีค่ะก่อนนะครับขึ้นมาสวัสดีค่ะเดี๋ยวพ่อเปิดให้ สวัสดีทางนี้ลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะมาพ่อเปิดให้ละ
ค่ะ
bye bye ด้วย bye bye อย่างงี้อัญญา
บ๊ายบา ย
<laughs> อัญญา bye bye แล้วอย่างงี้ แล้วเร็วเนี่ย bye bye แล้วจุ๊บด้วย
ช่วงนี้อัญญาติดพ่อพ่อมากเลยนะเป็นพิเศษ
โอ้คือไอวา ไอวา bye bye อันไหนไอวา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 มา bye bye สิลูก
อ่ะไอ้บามาขึ้นมาหาพ่อไหม bye bye อ่ะไปหามาไหม อ่ะมาไอ้บามา bye bye หนึ่งสอง
จบอัญญามานี่มา
อ่ะ ไอ้บาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ bye bye ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวนะคะ บ๊ายบายเอลิซา